สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพตอนที่ 149 สงครามเดือด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย การเคลื่อนไหวเช่นนี้ มันจงระเบิดออก ตึม ตึม ว้าก แฮกแฮก พลังนี่มันช่างรุนแรงยิ่งนัก เจอการโจมตีระดับนี้เข้าไป เหลียวฉิงจะยังมีชีวิตอยู่อีกงั้นเหรอ หรือว่าเจ้านั่นจะสามารถชนะเหลียวฉิงได้ ท่านพี่เหลียวฉิง นั่นมันเหลียวฉิงนี่ สมแล้วที่เขาถูกจัดเป็นอันดับที่3ของการประลอง โอ้ หอกผู้ไม่หวั่นเกรงผู้ใดเหลียวฉิงยังคงยืนอยู่ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ แกนี่มันช่างน่าสนใจยิ่งนัก จงมาหอกของข้า ดูเหมือนว่าแกจะมีค่าพอที่ข้าจะใช้หอกตัดผ่าภูผา หลิวฉิงเขาจะใช้หอกของเขาแล้ว ในสาขาภายในมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เขาจะใช้หอกเพื่อการต่อกรด้วย นั่นคือเหลียวซิ่วเอีย ผู้ใดจะไปนึกกันว่าละว่าราชันผู้บ้าคลั่งผู้นั้นจะใช้หอกของเขากับเจ้าหนูนั่น เสี่ยวเอี้ยนสามารถต่อกรกับหลิวฉิงได้ถึงเพียงนี้หากเขาพ่ายคงจะดีใจและแล้วนะที่สามารถทำให้หลิวฉิงใช้อาวุธได้ มันก็ไม่แน่หรอกนะ ผู้ที่พ่ายแพ้อาจไม่ใช่หลิวเสี่ยวเอี้ยนก็เป็นได้ มันก็เป็นไปได้นะ ถ้าหากว่าเขายังคงมีวรยุทธ์ที่เหนือชั้นกว่าวรยุทธ์เมื่อครู่ที่เขาได้ใช้ไปล่ะก็นะผู้ใดที่ออกนอกลานประลองก่อน ถือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ ถึงเวลาที่เราจะได้ตัดสินกันแล้ว ดี เช่นนั้นก็มาดูว่าผู้ใดจะชนะในการโจมตีครั้งนี้ มาจบการต่อสู้นี้กันได้แล้ว ดาบเหล็กคลื่นเปลวเพลิง ผ่าแยกทลายสรรพสิ่ง วรยุทธ์ที่ท่านพี่ใช้นั้น มันระดับเสวียนเลยนี่ ไม่สิระดับตีแล้ว ท่านประมุขช่างเก่งกาจยิ่งนัก วรยุทธ์นี้ช่างล้ำเลิศยิ่งนัก พลานุภาพของมันช่างรุนแรงนัก ข้าไม่อยากเชื่อเลย ว่าความสามารถแฝงที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวของเขา นั้นช่างมากมายยิ่งนัก วรยุทธ์ระดับตีงั้นเหรอ <laughs> แต่กระบวนท่านี้ มันยังไม่สมบูรณ์ ข้าจะทำลายมันให้สิ้น ฟูฟู แย่แล้วเจ้าพวกนั้น เด็กบ้าสองคนนั่นจะบุมบามเกินไปแล้ว ตุม อา หายใจไม่ออก กักพื้นที่ ทำลายล้าง ตุม พวกเรารอดแล้ว แขกแขก ผู้อาวุโสชู่เซียน ถึงขั้นเข้าไปหยุดการต่อสู้เลยงั้นหรือ ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน พวกเขา ถูกคลื่นกระแทก กลับงั้นหรือ เพียงคลื่นกระแทกยังทรงพลังถึงเพียงนี้ ท่านพี่ พวกเขาทั้งสองออกจากการประลองพร้อมกันเช่นนั้น ผลการประลองคือ ผู้ใดจะเป็นผู้ชนะกันล่ะ เหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจ้าพวกเด็กบ้าผู้ใดสั่งสอนให้เจ้า ใช้ที่มีพลัง ทำลายล้างเช่นนี้มาใช้ปะทะกัน หากไม่ใช่เพราะตาเฒ่าผู้นี้เป็นผู้ยุติการต่อสู้ไว้ด้วยพลังที่พวกเจ้าปะทะกัน คงเพียงพอที่จะฆ่ากันทั้งสนามได้เลย อึก กฎย่อมเป็นกฎ ในเมื่อพวกเขาทั้งสองหมดสติ ข้ายังมีสติอยู่ครับ เสี่ยวเอี้ยน เจ้าบ้านั่นยังสามารถยืนได้อีกงั้นหรือ การแข่งขันยังไม่จบ1 ใน 10 คนที่แข็งแกร่งที่สุด ให้จงได้ เจ้าหนู แกกำลังฝันหวานอยู่งั้นเหรอ ข้ายังต่อได้อีกยกนะ ก็จบตอนที่ 149 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยครับ ขอบคุณครับ ถ้าสนใจสนับสนุนก็โดเนทค่าน้ำค่าขนม เพื่อเป็นกำลังใจมาที่เลขบัญชีข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ